นะคะถ้าสนใจสามารถกดสั่งเข้ามาได้เลยค่ะจะอยู่ตรงนี้นะพี่นะ
กระเป๋าสะพายหนังแท้ ตัวนี้ขนาด แปดคูณสิบ นิ้ว
นะคะถ้าสนใจสามารถกดสั่งเข้ามาได้เลยค่ะลูกค้าค่ะตัวนี้เนาะ
มีหลายสีหลายแบบให้เลือก ไม่ว่าจะเป็นแบบนี้ แบบนี้จะเป็นตัวล็อกไกปืนด้านหน้า แล้วก็มีสายเก็บไว้ด้านใน
อยากดูตัวไหนอีกลูกค้าสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะเดี๋ยวแม่ค้าจะเอาสินค้าจริงที่มีในร้านเนี่ยมารีวิวให้ลูกค้าดูเลยนะ มาอยากดูตัวไหนอีก
และก็มีอีกหลายแบบ แบบนี้ก็มีสายอยู่ในตัว ราคาหลักพันคุณภาพ
และมีอะไรอีกลูกค้า
หลักหมื่น
ในตะกร้าที่เห็นเป็นงานสองลายสั้น
แล้วก็มีอีกสีหนึ่ง จะเป็นสีหนังออย
เขาจะเป็นแบบ
สีน้ำตาล ด้านใน
เขาจะมีอยู่สองตัวที่กันคือสีดำกับสีแดง นะคือสีดำกับสีแดงนะลูกค้าค่ะคือสีดำกับสีแดงนะ หนังด้านในเป็นหนังส้ม